แต่เราก็พอจะเดาได้ว่าท่านก็คงจะมาเพื่อที่จะทำความเข้าใจอธิบายว่าร่างของเราต้องใช้เวลาในการตรวจสอบซึ่งจะใช้เวลานานสักหน่อย แล้วก็คงจะต้องเอาร่างของพรรคและของรัฐบาลเข้าก่อน นะเพราะว่ามีความพร้อมเพราะต้องการที่จะเร่งเวลา แต่ว่าเราก็จะมาฟังต่ออีกว่า นอกจากมารับรู้เรื่องกระบวนการแล้วจะทำยังไงต่อไปกับร่างของ ประชาชน สามร่าง นะคะ
มีจะมีการพูดคุยไหมคะว่ามาตราไหนที่สอดคล้องไปในทางทิศทางเดียวกันอาจจะเสนอรวมกันทีเดียวอะค่ะให้ให้สภาพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีบางอย่างวิญญาณมันต่างกัน วิญญาณมันต่างกันนะฮะเพราะว่า ร่างมีบางอย่างที่ที่ ร่างรัฐบาลรับไปเลยก็มีเช่น อย่างทางพรรค เขา วุฒิการศึกษา ผู้สมัครสสรต้องปริญญาตรีแต่นี้ประเด็นนี้มันง่าย แล้วก็มันชัดเจนก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลร่างรัฐบาลเปลี่ยน เปลี่ยนทันทีนะคะก็เหมือนเราก็คือเราเราไม่ได้จำกัดวุฒินะคะอันนี้ก็ก็ยังดูเป็นท่าทีที่ดี แต่ว่าวิญญาณมันต่างกันตรงที่ว่า เรามีความไว้ใจประชาชน และเราต้องการขยายพื้นที่ของประชาชน ให้ความชอบธรรมในการ ร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ย ให้เกิดความชอบธรรมสูงสุดเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้อง เราต้องเชื่อมั่นในประชาชน ว่าถ้าแม้นว่าสสรที่ได้รับเลือกตั้งนั้นมา แล้วตัดสินใจที่จะร่างรัฐธรรมนูญแล้วเป็นแบบไหนเราก็จะต้องยอมรับ เพราะเราคิดว่ากระบวนการเริ่มต้นเนี่ยต้องมีความชอบธรรมเหมือนกับที่เราบอกว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบที่มาไม่ชอบธรรมคุณเอาปากกระบอกปืนเนี่ยมาก่อน นะคะแล้วทำให้เกิดรัฐธรรมนูญห้าสิบดังนั้นครั้งนี้เราจึงเน้นว่ากระบวนการก็ต้องชอบธรรม และอย่างหนึ่งเราก็ต้องการจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยคุณก็บริหารประเทศไปเต็มที่ ฟังฟังสภานิติบัญญัติคุณก็ทำงานนิติบัญญัติให้เต็มที่ปล่อยให้การ ร่างรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของ สภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและให้ประชาชนเนี่ย รณรงค์เพื่อให้เนื้อหารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยนะคะประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดนี่เป็นวิธีคิดของเรา แต่ว่าเป็นไปได้ว่าทางพรรคหรือทางรัฐบาลปรารถนาจะเห็นรัฐธรรมนูญในในใน ที่ดีที่สุดในใน สิ่งที่คิดว่าน่าจะเตรียมได้นะเพราะฉะนั้นจึงมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าอาจจะไม่เชื่อมั่นเลยว่าประชาชนที่เลือกมาเป็นสสรจะสามารถเขียนรัฐธรรมนูญได้ดี เพราะฉะนั้นปัญหาสิทธิ ความไม่เท่าเทียมของประชาชนเนี่ยนะ ที่ที่ที่เลือกตั้งเนี่ยสสรเนี่ย เราเน้น แต่ว่าทางพรรคหรือทางรัฐบาลอาจจะไม่เน้น อาจจะไม่เน้น
อาจารย์คะในส่วนของที่มาสสรที่มาจากการเลือกตั้งอะค่ะอย่างทางฝ่ายค้านเองก็กังวลว่าถ้าสสรมาจากการเลือกตั้งก็อาจจะมีฝ่ายที่เป็นฐานเสียงของสสของฝั่งเพื่อไทยเองเช่นเดียวกับฝั่งเสื้อแดงอะค่ะอาจจะแบบมีคนเสื้อแดงเองที่เริ่มอาสาสมัครมาลงสมัครสสรแล้วอาจจะได้สสรที่ไม่เป็นกลางอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
การเมืองในระบอบประชาธิปไตยถ้าคุณเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย แล้วคุณไม่เชื่อมั่นในการเลือกตั้งนะคุณก็อย่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเลย ไปอยู่ในระบอบอื่น เอาให้มันชัดๆไปเลยเพราะถ้าคุณเป็นพรรคการเมืองและนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตย คุณต้องเชื่อมั่น นะว่าการเลือกตั้งเป็นวิถีทางเดียวที่จะแสดงความคิดและมติของประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าถามนี้เอาภาคใต้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์สสรก็ต้องเป็น เป็น เป็นคนส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดถูกไหมคะ มันก็เป็นไปได้ที่ภาคอีสานอาจจะมีสสรที่เขา เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยได้มาแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยภาคใต้ก็ได้มานะคะแล้วเนี่ยคิดว่านะประชาชนไทย มีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นในหลายพื้นที่หรือแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร ถ้าคุณดูนะเสียงของ บัญชีรายชื่อไม่ต่างกันมาก ระหว่างพรรคเพื่อไทยนะกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่ถามว่าพอเป็นสสเขตทำไมต่างกันแล้วทำไมผู้ว่ากทมถึงได้ประชาธิปัตย์ นะแบบแบบเรียกว่าลอยลำหรือรวมทั้งสกสคเพราะนั้นเน้นคิดว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่ควรดูถูกประชาชนเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างร่างของประชาชนกับร่างส่วนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนปชเรายืนอยู่บนจุดยืนที่เราไว้ใจประชาชนเชื่อมั่นในประชาชนและยอมรับ ผลของการกระทำของประชาชน มันอาจจะไม่ถูกใจ ถ้าถ้าแม้ว่าสสรที่นี้ออกมามันอาจจะไม่ถูกใจนปชนะเพราะถ้านปชร่างเองก็ต้องร่างแบบนึงเลย เต็มๆเลยแต่เราถือว่า สิ่งนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของนปช ไม่จำเป็นต้องเป็นของคนเสื้อแดงแต่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ชอบธรรมของประชาชนไทยทั้งหมด เพราะนั้นเราจึงต้องยอมถอย
อันไหนสามอ่ะ
มา ก้าวใหญ่ๆแทนที่จะเสนอรัฐธรรมนูญฉบับของนปชซึ่งถ้าเราทำนะแทนที่เราจะมาล่าห้าหมื่นชื่อนะเราส่งฉบับเต็มทั้งฉบับเลยก็ได้
ไอ้ไอ้น้องไปตัดไปดูหน่อย
แต่เราไม่ทำเพราะเราปรารถนาจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีมองเห็นว่าก้าวต่อไปในการมีรัฐธรรมนูญใหม่นั้นต้องมาจากความเต็มใจของคนทุกฝ่ายแล้วไม่มีวิธีไหนที่ดีไปกว่าการเลือกตั้งสสรมันช้าหน่อยเพราะมันอาจจะไม่เหมือนกับที่ที่เราคิด มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราแต่ว่าเราต้องต้องยอมรับความจริงว่าถ้าปรารถนาที่จะให้ประเทศนี้ก้าวข้าม นะก้าวข้ามปัญหาที่มันเป็นเป็นหลุมดัก ทุกคนต้องถอยจาก จากสิ่งที่ตัวเองประสงค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆทฤษฎีเกมนั่นแหละ นะคุณไม่สามารถได้สาวผมบลอนด์ คุณก็เป็นสาวผมดำ แต่ว่าทุกคนต้องไม่ไม่ใช่ว่ามาฆ่ากัน นะเพราะฉะนั้นนี่นี่จึงเป็นการถอย นะในระดับถอยในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อที่จะต้องการให้ประเทศนี้ก้าวไปได้แล้วเรามองว่าเรามองว่าถ้าวิธีคิดที่ว่าหนึ่งเอการที่อ่า ให้จังหวัดเนี่ย จังหวัดเนี่ยได้หนึ่งนะอันนี้ก็ขอตอบไปซะเลยนะฮะจังหวัดเนี่ยเลือกหนึ่งคนนะเรามองว่าไปมันไปเหมือนสองหนึ่งหนึ่งซึ่งมันล้าสมัยละ หลายหลายปีมาแล้วมันล้าสมัยและอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญคือตอบโจทย์ไม่ได้ว่า สิทธิมาถึงพศนี้สิทธิประชาธิปไตยทำไมไม่เท่ากัน ทำไมไม่เท่ากันมันเป็นเชิงสัญลักษณ์หรือเปล่า นะคะแล้วอย่างหนึ่งก็คือการคัดสรรเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วคอยดูเถิดว่ามหาลัยต่างๆในการคัดสรรมามันเริ่มต้นตั้งแต่มีปัญหาที่มหาวิทยาลัยในการคัดสรรส่งคนเข้ามาแล้วมันจะมามีปัญหาที่รัฐสภาในการคัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะต้องมีการเถียงกันว่าทำไมได้นักวิชาการ เหลืองมาแดงมาสลิมมามันก็ต้องถกเถียงกันมากเพราะฉะนั้นเราเราจึงยอมถอยเพื่อให้กระบวนการที่มาของสสรนั้น สามารถที่จะยอมรับได้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะอาจารย์คะในช่วงเช้าค่ะประธานสภาได้สัมภาษณ์ว่ามีโอกาสนะคะที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของสภาค่ะตรงนี้เรามีความเห็นยังไงบ้าง
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูนะคำถามก็คือว่า ไม่ได้เข้าเพราะว่าเขาอาจจะเอาเฉพาะร่างของ พรรคกับของอ่ารัฐบาลนะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนั้นน่ะ เสียงมันดังนะ แต่นี่มันมาจากประชาชน นะจำนวนหนึ่งเพราะนั้นพรรคการเมือง ที่มีหลังพิงประชาชน ก็ควรจะต้องฟังประชาชน แต่ถ้าแม้นว่าร่างของรัฐบาล กับของพรรคนะฮะ สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้ ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็มีความเชื่อว่า ร่างที่เรานำเสนอนั้นมันมาจากจุดยืนของความเชื่อมั่นในประชาชน และเป็นร่างของประเทศไม่ใช่ของคนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทย เราจึงยอมถอยนะคะแต่การถอยอันนี้เป็นการถอยเพื่อที่จะทำให้รุกไปสู่เนื้อหา ที่ดี คือเราคนเสื้อแดงไม่ใช่ประเภทที่เรียกว่า จะเอายังไงเราต้องเอาอย่างนั้นคือต้องฟังกัน ต้องฟังกัน
อาจารย์คะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าร่างของนปชไม่ได้เข้าสภาเราจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรไหมคะ
เราต้องดูว่าเนื้อหาที่ดีหรือว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้น อ่ามันเป็นยังไงมันเหมาะสมหรือเปล่าอย่างอย่างตอนนี้ที่เราเราก็เข้าใจเรารับทราบมาว่าเขาแก้ไปหนึ่งจุดละ เรื่องวุฒิการศึกษา แต่ว่าเรื่องประเด็นสิทธิ ประชาธิปไตย ที่ยังไม่เท่ากัน นั่นก็ต้อง ฟังคำอภิปราย อีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ต้องต้องดูว่าประชาชนคิดยังไงด้วย ประชาชนคิดยังไงด้วยแต่ยกตัวอย่าง ในกรุงเทพเนี่ยมีประชากรสิบล้านคน แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าคุณเลือกสสรหนึ่งคน ถามว่าการรณรงค์ทางการเมืองเพื่อเลือกสสรมันหมดความหมายเลย เพราะคนหนึ่งคนเนี่ยสมมติอย่างคนเสื้อแดงเนี่ยเขาก็คงไม่ไม่มีใคร เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยมันมัน มันไม่เร้าใจอะไรที่จะมาทำให้มีการเคลื่อนไหว ทางการเมืองนะฮะอันนี้นี่ก็เป็นผลเสียเห็นชัดละนะเพราะว่า มันมัน มันหนึ่งคนอ่ะมันน้อยเกินไปอันนี้มันก็เป็นผลเสียซึ่งซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยรัฐบาลก็ต้องไปพิจารณาดูแต่เรนก็คิดว่านะคะ ก็ในพรรคเพื่อไทยก็มีคน มีความคิดดีๆ แล้วพอจะเข้าใจอะไรอยู่จำนวนหนึ่งนะคะเรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหน้าตานะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเป็นร่างของใคร เรามาตกลงกันว่าแบบไหนดีที่สุดสำหรับประเทศนี้ นะฮะเพราะนั้นถ้าแบบไหนดีที่สุด แม้ไม่ใช่ของคนเสื้อแดงเราก็รับได้
อาจารย์คะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าร่างของกนปชตกไปจะเป็นการผิดต่อกฎหมายนะคะเหมือนกับไม่เคารพสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็คงไม่ถึงกับไปบอกว่าผิดต่อกฎหมายเพราะว่า ทางพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลมีสิทธิ์ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเหตุผลคือเขาต้องการความเร็ว เราจะเห็นได้เลยในร่างของเขาต้องการให้ร่างภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันของเราสองร้อยสี่สิบวันเพราะฉะนั้นนั่นนี่น่าจะเป็นเหตุผลว่าเขาต้องการให้เร็ว ให้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นอันนั้นอันนี่คงเป็นเหตุผล ที่ประเดี๋ยวเขาคงจะแจ้งว่า จำเป็นต้องเอาก่อนนะคะ เราก็คงต้องมาปรึกษากันดูอีกทีแต่ฉันเชื่อว่า เราควรจะต้อง นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดไม่จำเป็นว่าต้องเป็นร่างของนปช เป็นเป็นร่าง ที่มาปรับทีหลังใหม่ก็ได้แต่ว่า โปรดพิจารณาว่าเนื้อหาของร่างของนปชที่นำเสนอนั้น เราได้ปรึกษากันมากพอสมควร และนี่คือจุดยืนจากฝั่งของประชาชน เราก็เพียงแต่เตือนเล็กๆว่า ไม่ใช่ว่ามาจากสี่สิบแล้วจะดีหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่าสองหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะดีหมดทุกอย่างมันล้าสมัยไปแล้วแล้วสองหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยแล้วตอนสี่สิบนั้นจริงๆมันก็มีส่วนเจือปนของระบอบอำมาตย์อยู่ในนั้นมากมายเนื้อหาด้วยรูปแบบด้วยโดยเฉพาะรูปแบบที่มาสสร เพราะว่า มีการจัดสรรมีการคัดสรรจำนวนหนึ่งพูดตรงๆว่าคัดสรรแต่งตั้งผสมกับ การเลือกตั้งเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น เชิงสัญลักษณ์คือจังหวัดละหนึ่งคนเพราะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะถ้าคิดไม่ดีเนี่ยก็คิดไม่ทันน่ะ ก็อาจจะไม่มองไม่เห็นว่ามันมันมี กลิ่นอายของระบอบอำมาตย์อยู่ในแบบนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ